สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เพิ่งตื่นนอนนะคะ พอดีคุยกับตาตามื้อนี้ว่าสิพาแม่ยุ้ยไปเลิงนะคะ ไปในเมืองนะคะ ไปทำธุระในเลิง เลิงนกทานะคะ แต่ว่าตอนนี้ตื่นกำลังจะไปอาบน้ำนะคะ แต่ว่าผู้ลางคนนี่ก็ยังบ่ทันตื่น ผู้ลางคนก็ยังนอนอยู่ ยังขี้เศร้าอยู่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ยังขี้เศร้าอยู่เลย <laughs> ตอนนุชจะไปอาบน้ำ โอเคค่ะพี่น้อง ไปอาบน้ำก่อนบาดนี้ จะสิมาแต่งหน้าพี่น้องเบิ่งแล้วก็ออกไปหาแม่ยุ้ย พาแม่ยุ้ยไปทำธุระนะคะ แต่ว่าส่วนผู้ข้างหลังนี่กะ เดี๋ยวสิมาปลุกนุชอาบน้ำแล้ว นุชสิมาปลุกนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ออกมาเลิงแล้วนะคะ แต่ว่านุชซี่บ่ได้ขับรถ <laughs> คนขาดี <laughs> วินนี่ว่าคนขาดีบ่ได้ขับรถจักคนรถ
เป็นคนขาบ่ดี
คือตอนแรกว่าแต่งตัวแล้วว่าสิออกไปฮับอีแม่ ก็ยังออกมาฮับพวกแพรรี่นะคะ แต่ว่าบังเอิญอีแม่ขี่รถออกมาฮับเสย ก็เลยอีแม่เป็นผู้ฮับ
เธออยู่ ฉันบอกว่า
เอาน่ะ ให้เบิ่งแม่ยุ้ยแน่
ใครตัว
แม่
จม
เอาคือสวยแท้
คนจมประจำ ประจำรถ
นัดประมาณ 3 โมงนี่บอก บ่าย 3 บ่ายโมงซะ อย่างขี้ไล่ ตีกวนไปเลย 3 ชั่วโมง
แม่ คนละชั่วโมงจากอะไรไปที่ไหนพวกไปสี่คน
เด็กน้อยซุมนี้นัดนี่บอกประมาณ 5 โมงจังซี่พุ้นละ 4 โมงแลง ว่าสิออกมาผู้เดียวอยู่ คันบ่เกรงใจก็สิออกมาผู้เดียวแล้วนี่
นี่ ว้าย รถสี่ล้อกับสี่หู้แล้วเว้ย
คนละล้อเหรอ
อืม คนละล้อ พอดีนะคะ แพรรี่ แพรรี่ท่วงผมมือสี่แล้วสั่น โอ้ ผมคือนั่น ผมคือหน่อยจะเพี้ยนแล้วสั่น โอ้ ก็เลยว่านกเขาท่วงตาแม่เนาะเพื่อน ก็เลยวาจั่งซี้
เอาก็ปิดตา
คือปิดขนตาเนาะ
ไม่เล่นหนัง
มันเรียกอะไรเนี่ย
มันอะไรเนี่ย
เอาก็บอกซะ
ล่าสุดตัวนี้มันแล้วแล้วว่าไป
มาจ่ายเงินครับ
เอามือนี่แฟนคือแม่นแท้
เฮ้ย ผมรอให้ครับ
มึงน่ะ มึงน่ะ แฟนนี่ล่ะ มึงน่ะสะ
จุ๊บหน่อย
นั่น เขาทมขึ้นนั่น หน้าบูรถ เอาก็สิขี่เร็วสิแม่
ก็สิแบบจึกเบรกจึก
เออ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา
มีเมียเขาขี่ ใจเย็นเด้อจ้า ตอนนี้ก็ถึงปตท.นะ มาเติมน้ำมันรถพี่น้อง
ไปเที่ยวเนี่ย
กำลังจะไปส่งของนะคะ
เอ้ย เฮียแล้ว มันมีนั่นยังหมดแล้ว
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปส่งของแล้วก็จะไปกินข้าวนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งว่ามื้อนี้เราไปไสแน่นะคะ วันนี้แก๊งเราก็ครบแก๊งเหมือนเดิมนะคะ ห้าสาวนะคะ ห้าสาวซอดแจ้งนะคะ เธอ
อ่อนทำนี้บักทำบักหน้ามาแล้วก็เอาหนึ่งก็ได้
เธอ เธอเธอเธอ
จ้า
ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว
คือใส่แมสแท้ๆโอ้
อ๋อ
แต่ว่า
เพิ่
ใช่
ถ้าบ่มีบักหน้าบ่เอาเด้อมันบ่
นบอกว่าเออ นั่งในรถต้องใส่แมส
เอาชาเขียวเย็นธรรมดา
แม่นุซีอยู่ข้างหน้าพุ่น
เอาเยอะ
เอาอย่างนั้นยี่บ่
ตอนนี้กำลังสั่งอเมซอนนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะเดี๋ยวไทยเบิ่งใหม่นะคะ
เอาเดี๋ยว แล้วฝากสั่งลงไป
ได้หรือเปล่า
พี่น้อง เห็นดาตาบ่
โอ้ยสวัสดีค่ะ ล้างรถอยู่ค่ะ
เห็นต้นหนาปักง่ายเลย
โอ้ย
ว้าย
ก็มาด่าก็มาด่า
ต้องล้างรถได้บ่ซื้ออย่างก่อนรถซื้ออย่างก่อนแพรรี่
อีบุญรอ
ญี่ปุ่นรอเอาสั่งซื้อรถต้องล้างนะเพราะว่าแดงมากเลยรถเรา
บุญรอลูกอีบุญลือ
เอาไปดู
ลูกอีหยังก่อน
อีเบียได้ยินอีเบียได้ยิน
อีนวดมันพิมพ์ให้ไฟเบ้าได้แม่
ตอแหลอีตอแหล
อีเดียเสียง
นั่น
เรียกว่าไปเถ่าแล้วบ่ได้ยินเนาะ
โอ้ไปดำดอกป่ะ
กูไม่ แต่กูไม่อยากเลยกูโพสพักในสัว
ล้างรถได้ไหนก่อน เอ
พูดว่าพี่ตีล้างรถ
อ เดี๋ยวอะไรไม่ดี
แค่นี้ไม่
อันแต่ถูแล้วแบบ
ถูกใจด้วยนี่เออ
แผนกน้ำค่ะเต็มนาเลยค่ะพี่ค่ะ เต็มนาอีหลาเลยค่ะ
ก็บ่เห็นเนาะสู
มาแน่มาได้แอมก็ละ
ตาเดลี่ไอนะ
ฮะ
เดลี่ไอนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อีดอนใหญ่
มันไม่ได้เสียดมากมันเสียดฟังพุ่น
เอา อย่าเดี๋ยวมันจะเปียกเด้อ
สุดรถจอน ป้ายทะเบียน สวยมากเลย
มันไม่ได้อะไรนี่ถูหัดตีห้าไปเลยนี่
ขั้นบักใหญ่หนึ่งทอสร้างทอภูเขา
อุ้ยมันจะเลือดอยู่ กับบ้านหลอน
พี่สาวมันคงมาหลอนนะ
โอ๊ย ลบหน้านี้ยินหัวต่ำไป
นี่จะมีบ้านแล้วนี่
นี่ร้านราชดำเนินบ่ อ่ะตักนี่ก็ว่านี่อันที่มันตักนี่
มีวันดำเนิน
โจ๊กโจ๊ก
ถูท้องๆเราจะมาถูจีดินที่ละน้อย
ก็ว่าเขาไปข้างแค่บอ
ถูจีดินแล้วต้องเอาไปถูกระจกวันนี้
ยังไงจ้า
น้ำตอด
ใสสะอาดนะจ๊ะ ท่านแห่งทอใหญ่พอพวกเขาพอสั่งอยู่
ต่อเยโน
เจ็ดที่นั่งฝุ่น
เอา ล่างรถแบบยั่วแบบพิตีเห็นมันตีวันไง
ตอนนี้น้ำสาดนะ ที่เหนียว
ว่าบุญว่าบุญว่าบุญ
สปริงเกอร์เนี่ยแบบติด
ใช่ไหมอะแบบยั่ว
มันคือสร้างถูรถแต่สู ควรเป็นสร้างเปี้ยวอ้อยอยู่หลังรถ
เยอะไหม เยอะแบบนั้น
ยั่วเย็ดแบบยั่วเย็ด
บ่ได้บ่เอาบ่อยู่
ถ้าจะได้กับว่างัน
3 2 1
บ่ได้
เอา
เดี๋ยวไม่ได้อยู่อยู่เปียกนะ
เอาไม่ได้เยอะป่ะเอาคืนมานี่
เบอร์สีรถพี่น้อง
น่าสนแน่เลยมันจะบอก
นะโรด
งาขึ้น
จับตุ้มกันเลย
บ่เคยงาบ่ตา
บอจ้าเขาจะต่าง
พี่ย่าน
ข้างล่างเนี่ยสิ
ว้าย พี่ย่านนี่
เอากูร่างตรง
ลายนักนะ
ถูยากเนาะแปะสกอตไบต์
ว้ายเอาฝาเบียร์บ่ตา
เอาไฟคัดหมอแหมไม่ได้ถูไง เอาไฟคัดหมอมันหนีมาถู
โอ้ยแดดฮะแดดเนี่ยขี้เป็นทั้งข้างหน้าบ่คะนี่
ตะกี้ครับ
ขาผู้ขับที่ละจ้า
ไปเขียนเขาสวนกล้วยค่ะ
ป้าอ้อยจ้า
ป้า
มามามา
มันสิบ่ว่าเดี๋ยวป้าอ้อยน่ะก็ เออนี่วินว่าซ้ำ
นี่ไงอยากว่าของกูอยู่
เอามาเร็วๆเร็วๆ
มามาล่าง สวยไป น้องบุญรอดด้วยนี่
คุณรอลูกผู้ใดก่อน
ลูกคุณแม่บุญลุย
คุณแม่ในรอบนี้คุณแม่พออยู่ไก่แห้ง
แม่อีเวนหุ่นไล่เจ้า
ว่าบอลอนเหนียว
ห่วยขั้นหลวดคือบ่ได้เปิดค่าแค่บ่ตาตา
บ่บ่บ่ กูมีหมองไหวเงิน
มันก็พอใช้ได้อยู่
ตายแล้วแปดมือ
ถูแนวมองแห้งหยดขึ้นมาหน่อย
มึงกับข้าวไร
บ่ข้าวบ่
บักข้าวมึงไปล้างหนาวมึงกล้วย
เอาไหนตาซะ
บอต่อกันน้ำสะอาดสะอาด
อยากกินน้ำบริสุทธิ์เหมือน
พี่น้องก็ไปเสาเต็นท์มาเพื่อเตรียมเลี้ยงแขกเลี้ยงคน
บ่ใช่สิ
ได้ครับพระที่ยัน ใจขาดแล้วแปดมือ
โอเคค่ะพี่น้องมื้อนี้มาล้างรถนะ ล้างน้องบุญเลาะบุญเชื่อภาพไปรอหันรอนี่
ลูกไปลูกไป
ลูกคุณแม่บุญลุย โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามนะคะมื้อนี้ก็เป็นคลิปล้างรถ
ตอนนั้นว่า
ฮะ
รถอีบุญรอลูกอีบุญลุย
พูดได้มาเลยอะ ไม่ค่อยก็แล้วกัน ไม่ใช่หนูก็แล้วกัน ไม่ใช่หนูก็แล้วกันนะคะที่พูด
ซุ่มนี่รอบปรุงประชนคุณแม่ด้วยเดี๋ยวนี้
มึงน่ะเฮกตัวลายเลย
นั่นถูแน่มองนั่นแน่
โอเคพี่ค่ะพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องขอบคุณแล้วไปแล้วนะคะเดี๋ยวมือหนามาถ่ายคลิปเบื้องใหม่ค่ะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ